อาจารย์ อาจารย์เคยเห็นไดโนเสาร์ไหม อ๋อกูไม่เคย อาจารย์อะตัวฉกรรจ์เลยตัวเบ้อเลย หามานานแล้วอยู่จุฬานี่เอง โอ้ อีกเรื่องบอกอีกทีที่อีกทีที่อีกทีดิเบาๆลูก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 จ๋าเบาๆนะลูกนะงั้นก็เอาความเพราะใส่กับมันนะลูกจ๋าเบาๆสิจ๊ะใครเป็นไดโนเสาร์แล้วลูก อาจารย์อะไรล่ะ หามานานแล้วอยู่จุฬานี่เอง ผมไม่ต้องไปหาที่ไหนเลย ไม่ควรต้องไปหา ครูเป็นไดโนเสาร์เหรอ ไม่เปลี่ยนคำพูดแน่นะลูกนะแน่ใจ แน่ใจ มันก็บอกครับ ลูกจ๋าไดโนเสาร์นี่ลูกรู้ไหม <laughs> สกุลสูงกว่าเหี้ย แล้วลูกรู้ใช่นะมันสูญพันธุ์ไปเพราะอะไรลูกรู้ปะ มันรำคาญเหี้ย แล้วลูกรู้ไว้ด้วยเขาเหลือตัวเดียวเนี่ยโปรดทราบข้าพเจ้ายอมรับว่าข้าพเจ้าเป็นไดโนเสาร์เป็นเต่าล้านปีเป็นครูที่ไม่ดีเป็นครูไม่มีอุดมการณ์แต่จุดยืนมี เนี่ยนะ เขาเหลือไว้ตัวเดียวเนี่ยลูกรู้ไหมเขาไว้ทำอะไร เขาก็เอาไว้สู้กับเหี้ย